สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ แล้วตอนผมก็จะไปเล่นโซลิดไตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ที่คุณไม่เคยเห็นผมมาก่อนเพราะว่าผมเป็นมือสมัครใหม่เพิ่งทำ YouTube ครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดการตัดต่อไม่ค่อยเนียนหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ผมขอต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ เราจะเล่นปืนพวกนี้กันเดี๋ยวโชว์งั้นเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวโอเคพร้อมแล้ว ไปเลย โอ้เหลือคนหนึ่งคน วันนี้เราก็ไปหาคนนะครับ เหลือสองคน มาหาคนคนหนึ่ง หายไปไหนไม่รู้ ผมก็เล่นไม่ค่อยกะไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมก็ต้อง ฆ่าได้แล้วหนึ่งตัว เราก็จะไปหาทีมเลย โอ้ ไหนวะ มาอยู่ในไฟ ในไฟมาอยู่ในไฟ โอ้ โอ้โห เอ ดับเบิลยู อะไรครับเนี่ย อืม เพื่อนคนอื่น ไป เดี๋ยวเพื่อนผมมาเดี๋ยวผมจะถ่ายกับเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวเอาก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ I love you.